อู้พี่น้อง เก็บเห็ดอยู่บนภูเขาเลยหนึ่งภูเขาสูงใหญ่ เห็ดต้องแยกกันนะคะ อันนี้ใส่เห็ดแนวหนึ่งอันนี้ก็ใส่เห็ดแนวหนึ่งเนาะ เห็ดเต็มป่าเลย เก็บขายได้เด้อจ้าเก็บขายได้หมดเลย ประเทศนี้เขาไม่จับดอกเอาไปขายได้เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาเนาะเห็นว่าเท่ว่าชุดเก็บเห็ดเท่บ่ ไปเด้อสิกระโดดไปเด้อหนึ่งสองสามโอ้ยไม่กล้ากระโดดหรอกจ้าค่อยๆลง ไปเด้อ Pinja ขึ้นมาบนเขาด้วยจ้ะมันปีนหน้าผาขึ้นมา โอ้ย เสียง เสียงไปไกลกว่าเห็ดอีกวะเนี่ย เบิ้ง <laughs> นี่แน่ อันแน่แน่แน่เห็นไหม สวยป่ะจ้า เดี๋ยว Pinja จะหันกล้องให้ดูดีๆเด้อ พุ่นแล้วจ้า เห็นปะ นู่นอีกสองดอก สองดอกเลย เห็นบ่นั่นจ้ะเห็นบ่เห็นบ่ พูดแล้วงามอัดลาดเลยบ่เนี่ย เห็นบ่บ่เนี่ย อันนี้สิตัดเห็ดให้ดูเด้อ ฮะ
What did you find?
See, what is it? Katso.
Oh,
Wow.
good.
Yeah. สวยงาม สวยงามอัดลาด อัดลาดแปลว่าอะไรคะ จากละเด้อ ดูจักแล้วจ้ะสวยอัดลาด พูดไปทั่วทิพย์เนาะ อืม อันนี้มันเท่าแล้วจ้ะ มันเหลืองแล้วเนาะ แต่มันกินได้เห็นไหมขามันสวยสวยเห็นไหม กินได้อยู่จ้ะ เอาให้ยังกินดีเนาะบัดนี้ไปแกงแล้วเนาะ อืมเห็นไหม เห็นไหมน่ะเห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้เห็นไหม สวยขนาด สวยขนาด สวยขนาดจ้ะ หมูถามเธอเห็นไอ้ล่ะนั่นปะเอ้าเห็นเห็ดแล้วเนาะคนหาเห็ดเนาะเอ้ย คนหาเห็ดก็เจอเห็ดแล้วเนาะเนี่ย สวยไหม นี่อันนี้อยู่บนหน้าผาเลยจ้ะบนภูเขา ย่างขึ้นมา เห็นบ่ดำๆนั่นบ่แม่นหมีเด้อหมู <laughs> บ่แม่นหมีเด้อจ้ะหมู นู่นเดินนู่นลงไปนู่นรถจอดอยู่ข้างล่าง นี่เห็นป่ะ งามขนาดงามขนาด โอ้ยนอนอนอโอ้ย มันโอ้ยบ่แม่นหักละติฮะ ว้าว หนึ่งดอก แล้วก็อันนี้ สองดอกพุ่นน่ะ งามบ่ ตัดมันออกขานั่นตัดมันออก เออหันละหันละหันละ มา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  มาต่อมาต่อเห็นไหม เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่คืออะไรนี่เห็นไหมนั่น นั่น มีสวยจะว่าจังใดเนาะไม่สวยงามจะว่าจังใดเทว่าจังใดนี่ อุ้ยมีทากด้วยค่ะพี่น้องเห็นไหม มีทากด้วยค่ะ ต้องตัดออกนะคะ เห็นไหมเอ้ย โอ้ยนึกว่าเขาเอาไปหมดแล้ว นั่นละเนาะเอ้ยนั่นน่ะ อันเด้อันเด้ โอเค อืม เห็นไหมคะนี่ เห็นไหม ว้าว ว้าวหวาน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 นี่อีกนี่อีกนี่อีก ไปตัดต่อให้ยังวิดีโอบ่ต้องตัดต่อหรอกจ้าเห็ดมันหลายปานนี้เนาะ เฮ้ยเห็นไหมสวยไหมสวยไหมดอกนี่สวยนะแต่ว่าเอออืมเห็นไหมได้อยู่นะเห็นไหมสวยเลยอ่ะอืมเห็นไหมเห็นไหมค่ะเอ้ยเห็ดเมืองนอกเนาะเห็ดผึ่งเนาะสวยงามอวบอวบ Pinja เปลี่ยนเอาไอ้นั่นไปไว้นะคะเปลี่ยนเอาไอ้ตะกร้าไปไว้มันเต็มแล้วเต็มตะกร้าแล้วอันนี้หาไหมอืมหาเพิ่มวันเดียวกันนั่นแหละจ้ะไม่ได้ติดต่อคลิปหรอกเด้ออืมแต่ว่าแบตหมด <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่อไปเอาไปโอ้ยมันพอได้ดีล่ะอืมเอาเอากำลังขึ้นเลยจ้ะมาพอดีซบจังหวะพอดีอ้ายโอ้หนึ่งดอกพี่น้องว้ายผู้ใดเนี่ยเนี่ยตามมาตามมาสองดอกสามดอกได้หลายดอกอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ได้หลายดอกอยู่ได้ได้ปลาหลายดอกอยู่หันเห็ดผึ้ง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 มาค่ะตัดขาเลยเห็นไหมเนี่ยขาขาวขาวขาวขาเขาสวยสวยหันมีทากอยู่เนี่ยเห็นไหมทากกินเห็นไหมเอ้ยเอาถิ่มทากกันเหนียวเหนียวเนาะสวยสวยค่ะพี่น้องคอยเบิ่งเด้อวันนี้วันนี้เราจะได้เห็ดเยอะไหมนี่นี่เห็ดหลายกว่าเห็ดนี่หลายกว่าแบตโทรศัพท์อีกแบตโทรศัพท์จะหมดก่อนละค่ะแบตโทรศัพท์กับแต่นั่นเนาะถ้าแบตโทรศัพท์หมดนี่ไม่ใช่แบต GoPro นะแบต GoPro หมดไม่มีปัญหานะจ๊ะแต่ว่าถ้าแบตโทรศัพท์หมดนี่ต้องกลับเนาะมันไม่ดีอยู่ในป่ามันไม่ดีเนาะถ้าแบตหมดมันก็ติดต่อใครไม่ได้อย่ามาอยู่ในป่าขณะที่ติดต่อใครไม่ได้นะคะนี่เฮ้ยได้หลายได้หลายเฮ้ยกำลังออกพอดีเลยกำลังออกโอ้ยเนาะหาต่อได้ปะเนี่ยยุงก็หลายหลายจ้ะอืมเนาะเนาะอืมนั่นอีกนั่นอีกนั่นอีกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหว้าวอยู่ข้างร่องน้ำเลยเห็นไหมคะแดดส่องจักหน่อยเนาะเอาเอาร่มบังนี่แหละค่ะเห็ดโอ้ยเดี๋ยวเราจะให้ดูดีๆเดี๋ยวจะให้ดูดีๆดูด้านนี้ดีกว่าดูด้านนี้ดีกว่าเห็นไหมเออฮะละสวยไง โอ้มันเถามันเชื้อราขึ้นดูสิ กินไม่ได้เลย แต่ดอกนี้น่าจะได้อยู่นะ อืม ได้อยู่ค่ะ ดอกนี้พอได้อยู่ รถมารถมา เก็บอยู่ข้างถนนนี่แหละค่ะ ป่าติดถนน ดอกนี้ ดอกนี้ใหญ่ๆ แต่บ่เท่ากันใดจ้ะเพราะกินได้อยู่วัยกลางคนวัยกลางคน เนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง อืม อันนี้งาม อันนี้งาม ดอกนี้งามงาม อืม อืม ได้สามดอกจ้ะ เดี๋ยวตัดอันนี้จักหน่อย น่ะ งามปะ งามอยู่เนาะ พอได้อยู่ ธรรมชาติสวยงาม สวยไหมคะ สวยเนาะ อืม สวยมากเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติ ป่า ป่าเห็ด โอ้ย กล้อง Pinja ก็จะแบตหมดแล้ววันนี้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอกนี้คือใหญ่แท้ โอ้ย กล้อง Pinja แบตจะหมดแล้ว โอ้ย ดอกนี้ก็ใหญ่เนาะ ใหญ่แต่ว่าเว้ย ใหญ่แต่บ่ทันเฒ่าหรอกจ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยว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  Pinja ว่า Pinja เห็นอีก อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อใจอู้มันเด้อ ฮ่า เสียง เสียงดีใจ อู้ย ดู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  ดูปาดค่อยๆดูนะคะ อย่ากระพริบตาเด็ดขาดเอาดอกนี้ว่างไว้ก่อน <laughs> สวยไหม มันน่า มันน่า โอ้โหดูขาเขาสิ ดูขาเขาสิ เดี๋ยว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 นั่น ขาสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยขานี่ขาใหญ่คักเนาะ โอ้ยพี่จะความสวยให้ดูนะคะ พี่จะความสวยให้ดู คือมันสวยมากอ่ะ อ้วนมากเลยน่ารักเลยอ่ะโอ้ยน่าฮักเนาะโอ้ยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วข้างล่างข้างล่างอีกดอกนึงได้ได้ได้เดี๋ยวจ้าได้เห็นนี่เดี๋ยวตัดขาก่อนเด้อจ้าตัดขาก่อนสวยงามแถวเนาะดอกนี่เนาะสวยเนาะกล้องโทรศัพท์ก็จะแบตหมดแล้วจ้ะแล้วก็กล้องโกโปรนี่ก็จะหมดแล้วเนาะอืมอืม <laughs> สวยงามสวยงามสวยงามอืมอันนี้ก็งามอยู่จ้ะงามอยู่คือกันเอาอืม <laughs> นี่เห็ดกำลังขึ้นเลยถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่สังเกตไม่เห็นเนี่ยดูขาเขาสิอุ้ยเห็นไหมต้องสังเกตด้วยค่ะบางทีมันเพิ่งขึ้นมามันจะเล็กๆอย่างนี้ล่ะค่ะสวยไหมไหนแคปเจอร์ให้หน่อยสิอันแน่สวยปานนี้ล่ะเนาะสวยปานนี้จะเอาส่ำใดสวยเนาะอืมแซ่บเลยแซ่บเลยเดินตามทางง่ายดี <laughs> อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดอีหยังหน่อยๆเนี่ยโอ้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเหลืองเฮ็ดไข่เนาะหมูมันมากินเพื่อนชอบกินเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนก่อนนะ Pinja ไม่กินหรอกอันนี้นะมันก็อร่อยแซ่บอยู่แต่ว่าขี้เกียจทำหลายเห็ดเนาะแดดส่องอู้ยผุนดอกหนึ่งนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมนี่เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนดอกนี้กำลังงามดอกนี้กำลังงามว้าวโพดโพบักโมบักแตงนั่นนั่นสวยไหมจ๊ะเอ้ยสวยอยู่ด้วยล่ะเนาะอืมอืมตะกร้าเต็มไปแล้วเนี่ยอันนี้ถังที่สองนะคะตะกร้าเต็มแล้วป๊าดมันเป็นสองมันไม่เป็นดอกเดียวที่สามมันสองดอก หนึ่งดอก สองดอกเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อน ดอกนี้ก่อน เอ้าเห็ดหลายเลยนะคือไม่มีคนมาเก็บเนาะ เขาทำไมไม่มาเก็บเห็ดเนาะบัดนี้ หรือว่าเขาบ่วางมาตินะ นั่น เห็นปะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ นี่อีกดอกนึงโอ้ขามันคือคักแท้ขามันคือเซ็กซี่แท้ น้อยๆมากแล้วก็มาใหญ่คล้ายๆขา Pinja เลยเนาะ อืม นั่น โอ้ยยุงก็ได้เนาะอืม เอา <laughs> นั่นเห็นปะเห็นปะจ้านั่นเอ้ยคักหลายคักหลาย คักหลายที่เต็มกุแล้วแต่ว่ามีถุงอยู่จ้ะ โอ้คัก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  เพิ่นโอ้นี่อีกเดียวเนี่ยเอ้ยท่านได้ไปอยู่ นี่เด้ ว่าทำไมเห็ดหลายอย่างนี้ล่ะ ไม่ เอานี่ หัน โอ้ยหันหน้าหันหลังนั่งซื่อๆก็ได้เนาะ ท่านนี่ย่างไปใส่เลย แถวๆนี้มีหมดด้วยนะดูดีๆได้ขนาด Pinja ถ่ายด้วยนะ ถ่ายด้วยเดินด้วยโอ้หนูข้างหน้าอีกดอกนึง <laughs> มัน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  พูดนะ กรีดอยู่คนเดียวในป่าเนี่ยเนาะโอ้ยวู้ มุยใส่ เสียงกล้องบ่ เสียงกล้องเนาะอู้ไปหนู่นนู่น โอ้ยคักหลายคักหลายคักหลายนั่น เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว อู้นี่อีกนี่อีกนี่อีกนี่ เดี๋ยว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 โอ้นู่นอีกข้างในอีกปฏิโท เฮ้โอ้นะคะเต็มเลยจ้ะเต็มเลยจ้ะมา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  โอ้โห คัก อู้ดอกนี่งามขอถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว สั่นลำเลยลำเลยลอยละ ลำเลยจิลอยละลอยละลอยละปฏิโทข้างหน้าอีกนะ เด้อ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 ฉันที่จ่องเอาไว้เด้อ แหม โอ้ สองดอกสามดอก เอา คักเนาะ คักเนาะ <laughs> อู้คักเนาะ เออเฮ็ดหลายขนาดเฮ็ดหลายขนาด นั่น ที่เต็มแล้วปืดสองพี่น้องนี่ สบายดีบ่เจ้านั่นไอ้ยางงามเลย ไอ้ยางงามเลยเอ้ย นั่น ไอ้ยางงามเลย ว้ายมานั่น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  นี่อืมสองพี่น้องสองพี่น้องไปอยู่น้ำกัน ทิมเขาได้จังไดไปอยู่น้ำกัน เห็นว่าโอ้เต็มถังแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่า Pinja มีถุงอยู่เนาะ นู่นนู่น ป้าได้มามาทางนี้มาทางนี้ นั่น ไม่ต้องไปไหนโอ้ยเห็ดตกเอ้ยเนาะ อืมเดี๋ยวถือไป ถือไปอันนึง นี่นี่มาต่อมาต่อ อย่าฝ้าไปใส่มาฝ้าไปใส่ ใช่ละเมื่อกี้นี่ นี่นี่เห็นว่ากำลังตุ่มๆเลย กำลังน้อยๆกำลังละอ่อนเลยนี่ เพชรนี่น้อยๆกำลังเกิดจ้า มัน กำลังเกิดเลยปีเดียวกับน้องพี่ได้เนี่ยน้อยๆเนาะ น้อยๆเนาะน้อยๆปีเดียวกับน้องพี่ได้นี่เห็ดน้อย เห็ดน้อยปีเดียวกับน้องพี่ได้เนี่ย กำลังแซ่บกำลังแซ่บ เห็ดน้อยเห็ดน้อยเห็ดน้อย เห็ดน้อยโอ้ยเต็มถังแล้วปะเนี่ย อันนี้ถือก่อน มาอีกมาอีกตามมา อย่าฝ่าไปใส่มานี่ โอ้ย ใครปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำอย่าเฝ้าไปเด้อมาเบิ่งก่อนนี่เห็นว่า โอ้ยงามคักขนาดเนาะอันนี้ก็สองพี่น้องเด้อเนี่ย สองพี่น้อง เห็นไหม เห็นบ่มันนี่เตรียมอีกแล้วตะกร้าก็เตรียมอันนี้ก็เตรียม โอ้อันนี้อันนี้เชื่องเถาแล้วจ้ะ โอ้แต่ว่าก็งามอยู่เด้เนี่ย อืมขามันกินได้เอาขามันไปแกงเนาะ ไปแกงใส่น้ำปลาเนาะ โอ้ยเงินหลายเออ คัก มีอีกเด้อจ้ะมีอีก โอ้ยหลายคัก เต็มแล้ว เต็มแล้ว เดี๋ยวต้องเดินไปเอา ถุงมาใส่อีกด้วยเนี่ย โอ้เห็ดหลายหลายอีหลี ถึงบ้านแล้ว <laughs> ถ่ายคลิปจนแบตหมด เห็นไหม สวยไหม หนักอยู่นะหลายกิโลอยู่นะ แต่ Pinja ก็มีลูกค้าแล้วนะจ๊ะ ลูกค้าโทรมาสั่งแล้วสั่งตั้งแต่อยู่ในป่าเห็ดเลยค่ะลูกค้านี่มีเซนส์เนาะรู้ได้ไงว่า Pinja ไปเก็บเห็ด เออโทรมาสั่งมีเห็ดไหมฉันจะเอาหกกิโลเห็ดก็ต้องเป็นเห็ดตัวนี้แล้วเขาชอบกินเห็ดตัวนี้ลูกค้าเขากินไอ้เห็ดระกูตัตติ เอ๊ะก็เห็ดผึ่งนะจ้าเห็ดผึ่งบ้านเล่าล่ะนี่แต่ว่าเห็ดผึ่งเมืองนอกมันก็สิขาใหญ่จักหน่อยเนาะขาใหญ่เหมือนขา Pinja เลย <laughs> โอ้ยจะทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนนี้ Pinja ขอไปทำความสะอาดเห็ดถ้าไหนไม่สวย Pinja กินเอง